อันนี้คือบริเวณร้านค่ะ โรงแรมสุนัขและแมว Green Space ดูรอบๆกัน ก็จะมีสมาชิกสี่ขา วิ่งไปวิ่งมา นี่ ซ้ายมือสุดแฮปปี้ ตรงกลางลาเต้ สีส้มขาวนี่คุงแชงค่ะ เรา เขาเรียกอะไร adoption มาทั้งนั้นเลย สนามหญ้าเขียวใหญ่ค่ะ เอาไว้จูงน้องหมาวิ่งเล่นได้สบายเลย กลางวันก็จะเปิดเพลงสปาให้ฟังนะคะ เพราะน้องแมวที่โรงแรมชอบมากค่ะ เขาชอบฟังเพลงสปามาก ในส่วนนั้นขวามือก็จะเป็นตึกสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ แล้วก็มีที่วิ่งที่เป็น วิ่งในสนามปูน ในกรณีที่น้องหมาที่เขาแพ้ง่ายค่ะ เขาวิ่งหญ้าไม่ได้ก็ จะอยู่บริเวณนี้แล้วก็เป็นน้องหมาตัวเล็กวิ่งไป โอเคค่ะ ส่วนตรงกลางที่นี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ ที่จอดรถ เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> ทางเข้าร้านทางนี้นะคะ นี่พอมาก็จะเป็นป้ายต้อนรับค่ะ แอลกอฮอล์เจลค่ะ วันนี้มีแขกด้วยนะคะ มาอาบน้ำตัดขน อยู่กับพี่ครีม โอ้เช็ดตัวให้กันด้วย น่ารักมากเลย โอ้แปรงขน ใหม่ๆนี่ก็ป่วยค่ะ ป่วยหนักเลย แล้วก็พาเข้าไปรักษาตัว แอดมิดอยู่โรงพยาบาล หลังจากนั้นแฮปปี้ก็แข็งแรงดีค่ะ นี่เลย นี่จมูกชมพูเลยค่ะ อยู่ที่นี่ได้ เท่าไหร่แล้วแฮปปี้ แฮปปี้อยู่กรีนสเปซได้นานหรือยังลูก 6 เดือนแล้วเนาะลูกเนาะ ทำหมันเรียบร้อยครับ รู้เรื่องอะไรแฮปปี้ เราตั้งชื่อให้แฮปปี้ค่ะ เพราะอยาก ส้มส้ม ส้มส้มเก่งมากค่ะ ส้มส้มก็ไม่สบายแล้วมา อยู่ที่กรีนสเปซเราเลยรักษาจนหายแล้วก็อ้วนปุ๊กอย่างนี้เลยค่ะ ส้มส้ม รับแขกเก่งมากค่ะ ส้มส้ม แหมครับผมลูก เก่งครับ เก่ง คนนี้คุณคุงแชงค่ะ ก็มาอยู่เองอีก คุงแชง คนนี้ชื่อ ลาเต้ สวัสดีค่ะ ลาเต้ ตอนนี้ที่ Green Space เย็นแล้วค่ะ ใกล้จะ6 โมงแล้ว แต่ยังสว่างอยู่เลยเนาะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ วันนี้พี่แคบหมู พี่ใจดี แล้วก็พี่แอนลีนค่ะ มาวิ่งเล่นกันวันนี้ ทำอะไรกันลูก ธรรมชาติในขณะที่คนอื่นไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ เอาลูกอย่าสลับไปมาสิลูก คนนี้ก็จะนั่งเฉยๆพี่ยอค่ะคนนี้ อีกคนนั้น <laughs> หมูค่ะ นั่งเฉยมากแล้วก็ฝันหวานว่าได้กินอะไรสักอย่างแน่ๆ คนนั้นชื่อคุณเฟรดค่ะ ประจำค่ะ เป็นแบบว่า ขี้เกียจมาก คนอื่นไปวิ่ง เมื่อกี้พาไปวิ่ง แต่เฟรดก็อย่างนี้แหละค่ะสภาพ